สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโหนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำห้าผักสมุนไพรกินทุกวันน้ำตาลในเลือดดีขึ้นไวมากนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ในปัจจุบันนะครับพบว่าคนป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและที่น่าสนใจเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีนะครับต้องบอกเลยว่าสำคัญเลยนะครับถ้าเราปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาได้อาจจะทำให้ตาบอดไตเสื่อมได้เลยนะครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำห้าผักสมุนไพรนะครับเป็นผักสมุนไพรของไทยเนี่ยนะครับถ้าเรารับประทานแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้แน่นอนนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีผักสมุนไพรอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งกระเจี๊ยบเขียวนะครับกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านของไทยซึ่งหมอชื่นชอบมากเลยนะครับรับประทานอร่อยเลยจะทำเมนูอะไรก็ได้นะครับอาจจะกินสดๆนะครับจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือว่าไปปิ้งย่างก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปต้มก็ได้นะครับเอามาผัดอะไรต่างๆได้หมดเลยซึ่งอยากจะแนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยนะครับเพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะครับได้ขึ้นชื่อเลยครับว่าไฟเบอร์สูงมากๆนะครับรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับตัวไฟเบอร์จะช่วยดักจับนะครับพวกน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ร่างกายของเราและที่สำคัญเลยพอโดนน้ำย่อยแล้วนะครับจะมีเมือกออกมาจากไอ้ตัวกระเจี๊ยบเขียวด้วยยิ่งดักจับได้ดีมากๆเลยไม่ให้น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับรับประทานเข้าไปแล้วรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดลดลงแน่นอนแนะนำครับสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานหามารับประทานกันดูครับสัปดาห์หนึ่งนะครับรับประทานสัก สามถึงสี่ วันนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับข้อที่สองมะระขี้นกนะครับมะระขี้นกก็เป็นผักสมุนไพรพื้นบ้านของเราเหมือนกันนะครับคิดว่าหลายคนคงเคยรับประทานกันบางคนก็นำมาจิ้มน้ำพริกนะครับต้องบอกเลยว่ามะระขี้นกเนี่ยนะครับเป็นผักที่ช่วยฆ่าน้ำตาลเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามะระขี้นกเนี่ยครับจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าชาแลนตินครับตัวชาแลนตินเนี่ยดีมากๆเลยครับมันจะไปกระตุ้นตับอ่อนของเรานะครับให้ผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมามากขึ้นพอผลิตออกมามากขึ้นนะครับก็จะไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้ครับดังนั้นเนี่ยลองหามารับประทานกันดูนะครับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่น้ำตาลในเลือดสูงอยู่นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนรับประทานไปแล้วเนี่ยน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นครับข้อที่สามผักเชียงดานะครับผักเชียงดาเป็นพืชผักสมุนไพรของภาคเหนือนะครับจะมีสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า gymnemic acid นะครับสารตัวนี้เนี่ยดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานเลยนะครับออกฤทธิ์หลายกลไกเลยอันดับแรกนะครับลดการขนส่งน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายครับแล้วก็อย่าไปยับยั้งนะครับไม่ให้ลำไส้เล็กของเราดูดน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของเราและสุดท้ายนะครับยังไปกระตุ้นนะครับทำให้ไอตัวตับอ่อนของเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาให้มากขึ้นด้วยซึ่งส่งผลเลยครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับดังนั้นใครที่เป็นโรคเบาหวานลองหาผักเชียงดามารับประทานกันดูครับข้อที่สี่ผักตำลึงนะครับผักตำลึงนี่ก็พื้นบ้านของไทยอีกแล้วนะครับซึ่งหมอเนี่ยชื่นชอบเหมือนกันครับเมนูที่ชื่นชอบสุดๆเลยนั่นก็คือแกงจืดเต้าหู้ตำลึงเนี่ยนะครับโอ้โหรับประทานแล้วอร่อยสุดๆเลยนะครับแล้วต้องบอกว่ามีข้อดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ เป็นโรคเบาหวานเนี่ยการรับประทานตำลึงนะครับจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตำลึงอันดับแรกเลยมีกากใยอาหารที่สูงมากๆครับกากใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยจะไปดักจับนะครับจะไปลดการดูดซึมน้ำตาลแล้วก็ไขมันเข้าสู่ร่างกายนะครับส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงแล้วก็ไขมันในเลือดลดลงด้วยนะครับนอกจากนี้ครับตำลึงนะครับยังมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเพกตินครับตัวเพกตินเนี่ยนะครับจะไปออกฤทธิ์นะครับต่างๆในร่างกายให้ผลิตฮอร์โมนออกมาต่างๆเยอะแยะมากมายเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับลองหามารับประทานกันดูนะครับจะเป็นเมนูอะไรก็ได้นะครับสำหรับตำลึงก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดของคุณดีขึ้นได้ครับข้อที่ห้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับมีกากใยมีไฟเบอร์ที่สูงมากๆและที่สำคัญเลยนะครับหน่อไม้ฝรั่งเป็นพรีไบโอติกด้วยนะครับพรีไบโอติกคืออะไรนะครับพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเราครับไอตัวแบคทีเรียตัวดีเนี่ยนะครับถ้าแข็งแรงมีจำนวนเยอะนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงภูมิคุ้มกันที่ดีช่วยปกป้องเชื้อโรคอะไรต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้แล้วก็ช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราด้วยนะครับทำให้ขับถ่ายดีไม่ท้องผูกไม่ลำไส้แปรปรวนครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าในแต่ละสัปดาห์นะครับลองหาหน่อไม้ฝรั่งมารับประทานกันดูนะครับอาจจะสามมื้อสี่มื้อได้หมดเลยครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะครับน้ำตาลในเลือดลดลงแล้วก็ขับถ่ายได้ปกติด้วยครับสรุปนะครับห้าผักสมุนไพรกินทุกวันน้ำตาลในเลือดดีขึ้นไวมากว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งครับกระเจี๊ยบเขียวข้อที่สองมะระขี้นกข้อที่สามผักเชียงดาข้อที่สี่ผักตำลึงและข้อที่ห้านะครับนั่นก็คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองครับแนะนำเลยครับสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่หรือว่าน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงนะครับยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานแต่เริ่มแล้วนะครับอาจจะเป็นเบาหวานในอนาคตนะครับแนะนำว่าให้ลองหาผักห้าชนิดนี้มารับประทานกันดูครับวนเวียนเลยครับรับประทานวันนี้อาจจะเป็นหน่อไม้นะครับหน่อไม้ฝรั่งอีกวันนึงอาจจะเป็นกระเจี๊ยบเขียววนไปเรื่อยๆในแต่ละสัปดาห์นะครับควรมีผักอยู่ในมื้ออาหารนะครับรับรองเลยว่าน้ำตาลในเลือดของคุณจะดีขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมลดแป้งลดน้ำตาลออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็จะเป็นการช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นอีกทางหนึ่งครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย